เรามาติดตามสถานการณ์ราคาปุ๋ยกันเช่นเดิมนะครับสำหรับสถานการณ์ราคาปุ๋ยในช่วงนี้นะครับมีปรับขึ้นอยู่หลายสูตรด้วยกันนะครับและในส่วนของราคาปุ๋ยในช่วงนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ราคาปุ๋ยล่าสุดวันนี้นะครับประจำเดือนสิงหาคมปี 2566 ยี่ห้อปุ๋ยตากระต่ายบินนะครับสูตรปุ๋ย 4600 ราคาเดิมจะอยู่ที่840 บาทนะครับสำหรับราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่815 บาทจนถึง860 บาทนะครับราคามีปรับเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่20 บาทต่อกระสอบนั่นเองครับ สำหรับสูตรปุ๋ย 16 20 0 นะครับราคาเดิมจะอยู่ที่870 บาทสำหรับราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่870 บาทจนถึง880 บาทนะครับราคาในวันนี้นะครับยังคงที่เช่นเดิมครับ สำหรับสูตรปุ๋ย 16 16 16 นะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ 1,295 บาทราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,240 บาท